สวัสดีค่ะ คุณคะวันนี้แม่ยั่วเมืองเราพามาท่าดินแดงนะคะ มาถึงตรงนี้ค่ะท่าดินแดงซอยเก้ามาทำอะไร เขาว่ากันว่าร้านปูตามสั่งนี้กะเพราเด็ด มาลองดูกันว่าเด็ดจริงปะตามมา ได้แล้วข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาว ชิมมันหน้าร้านอย่างนี้เลยไหนดูสิหมูกรอบนางทำไมฉันต้องมาชิมไกลขนาดนี้มีคนว่าอร่อยไหนดูดิ อืม เออว่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยกะเพราหอมหอม สุกก็ดี หมูกรอบอะขอบมันกรอบๆไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ แซ่บมาก แล้วใส่ อือหือ กะเพรานางเลิศนะ คือ เราตามล่าหากะเพรากะเพราที่ดีมันเป็นไงผัดกะเพราคือ ซีอิ๊วต้องไม่กลิ่นแรงเกินไป แล้วก็ผัดแห้งๆ พริกต้องได้กะเพราต้องถึง นี่ แล้วใส่พริกเหลืองลงไปตัดนะหืม อืม กินกับ ไข่ อือหือ ไม่น่าเชื่อเลย ร้านตามสั่งเนี่ย เด็ดๆยังมีอีกหลายร้านที่ไม่ได้ถูกรีวิวแต่ว่าเรา เราต้องหามันให้เจออะ ร้านอร่อยที่สุดไม่จำเป็นต้องคนเยอะที่สุด หรือดังที่สุดน้องเหมือนนักร้องอะ นักร้องดังอาจจะไม่เก่งที่สุด นักร้องเก่งที่สุดอาจจะไม่ดัง วันนี้เป็นวันกะเพราร้านนี้มาร้านนี้เขาเด็ดเรื่องกะเพราเราก็สั่งไข่เยี่ยวม้ากะเพราใส่หมูสับมาเนี่ย ดูซิว่ามันเป็นยังไง อืม อืม นางเด็ดเนาะ คืออะไรเป็นกระพงกะเพราเนี่ย ดีงาม กับข้าวนางก็ราคาถูกด้วยนี่จานเท่าไหร่คะเนี่ยปกติแล้วกับข้าวจานเท่าไหร่ ไข่เยี่ยวมาราดข้าวห้าสิบ ข้าวไข่เจียวหมูสับเท่าไหร่ โอ้โหนี่ มาดูนี่ข้าวไข่เจียวหมูสับนาง นี่สี่สิบบาท เบลเลอร์เธอเลยไข่กี่ฟองเนี่ย โอ้โหไข่สองฟองอ่ะข้าวไข่เจียวหมูสับ โอ้โห แต่ถ้าเป็นกะเพราไข่เยี่ยวม้าราดข้าวห้าสิบบาทส่วนกะเพราราดข้าวไข่ดาวสี่สิบห้าบาทให้แบบแน่นมากขอบอกเลยร้านนี้ ใครที่ สั่ง มอเตอร์ไซค์มาซื้อได้เลยเรียกมา สี่สิบห้าบาทนี่คืออิ่มไปถึง พรุ่งนี้กลางวัน กะเพราต่างๆราดข้าว สี่สิบบาท ถ้าเพิ่มไข่ดาวอีกห้าบาท แต่ถ้าเป็นไข่เยี่ยวม้ากะเพรา ห้าสิบบาท กับข้าวจานละหกสิบบาท ร้านปูตามสั่งนะคะท่าดินแดงซอยเก้านี้ เปิดตั้งแต่ตีห้า ถึงบ่ายสอง หยุดวันอาทิตย์ โอ้โห สั่งกินกันได้เลยค่ะ วันนี้แม่ยั่วเมืองของเรานะคะ เป็นวันกะเพราของแม่ยั่วเมืองนะจ๊ะ เราก็บ้ากินกะเพรา เราก็ตามบุก แล้วเราจะตามไปร้านนู่นร้านนี้ที่เป็นขายกะเพราเรื่อยๆ หันหาไปทั่วประเทศไทย คิดว่ามีอีกเป็นร้อยร้อยเจ้า ที่อร่อย อี พี หน้านะคะ แม่ยั่วเมืองจะพาไปที่ไหนนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วย ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เลียวอะไร <laughs> อาแปะเดินผ่านเลย โคตรเลียวเลย เลียวกว่านี้ไม่มีแล้ว ห้ามตัดออก <laughs> เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ